ไป พี่ยืนคุยอยู่หลังบ้าน พี่ยืนตากฝน รอน้องเสียจนแทบขาดใจ ไม่รู้ไปอยู่แห่งไหนปล่อยให้พี่คุยยาวนะ ไม่ได้มาคนเดียวพาน้องมาด้วย
เอามาน้องด้วย
พาน้องมาเดี๋ยวตามน้องใคร
ใครเนี่ยตามน้องมา
ใคร
เดี๋ยวเขาก็บอกมาสองมึงอย่าหนีไปไหนนะ
ไม่หนีครับ
มึงรอกูอยู่นี่นะแป๊บนึงเดี๋ยวลองไปตามพวกมาแป๊บนึง มึงเก่งเหรอ
มีพวกมาด้วย
แหมพองานช่วยมึงโป๊กันใหญ่เลยนะ เฮ้ยมา พาลูกน้องพาเพื่อนลงมาเลย
ถ้ามึงผ่าน คนนี้ไปได้ รับเป็นทหารได้ไหม
โอเค
หายข้อกังขาเลย เฮ้ยมา
โอ้โห มึงกวาดมาไปรวมกันเลย ไปมึงมาเลยมึงไปงั้นเลยไป
เฮ้ย
ฝาแฝดฝาแฝด อ่ะน้องเอ็กซ์กับน้องเอ็กซ์กับฝาแฝดมานี่กัน
เฮ้ย ยืนมึงยืนกองเงาอยู่ตรงนั้นก่อนรอแป๊บนึง
ตัวอะไร
อ่ะไหนไปยืนคู่กันเนี่ยฝาแฝดตรงไหน อ๋อ เขาดึงน้องชายฝาแฝดออกมาแสดงด้วย ฟันเหมือนกันนี่นะ ไป ยัง ไป มึงด้วย มึงเนี่ย
มึงอะ
ไป
มันเหรอ
อยู่รับเวทีสกปรก